เรื่องของเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ครัวเรือนละ 9,000 บาท ก็เริ่มโอนเข้าบัญชีแล้ววันนี้นะครับโดยให้ประชาชนใน 3 จังหวัดภาคใต้ครับซึ่งก็มีสงขลาสตูลและปัตตานีรวมทั้งสิ้นนะครับ 26,571 ครัวเรือนเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วก็ฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ให้กลับสู่ภาวะปกติอย่างเร็วที่สุด กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานความคืบหน้าการโอนเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 ตามมติคณะรัฐมนตรีครับเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมและ 18 รวมถึง 25 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ให้ความช่วยเหลือแบบเหมาจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาทสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยใน 4 กรณีซึ่งก็มีบ้านถูกน้ำท่วมไม่เกิน 7 วันและทรัพย์สินเสียหายนะครับกรณีที่ 2 ก็คือบ้านถูกน้ำท่วมเกิน 7 วันกรณีที่ 3 บ้านถูกน้ำล้อมรอบจนไม่สามารถดำรงชีวิตตามปกติได้เกิน 7 วันและกรณีที่ 4 ก็คือบ้านในอาคารสูงแม้น้ำไม่ถึงแต่ส่งผลกระทบในการดำรงชีวิตเกิน 7 วัน โดยวันนี้ครับ 1 ธันวาคม 2568 เนี่ยทางธนาคารออมสินก็เริ่มโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้วในพื้นที่ 3 จังหวัดภาคใต้รวมแล้วตอนนี้นะครับ 26,571 ครัวเรือนได้แก่จังหวัดสงขลาครับ 4,563 ครัวเรือนส่วนสตูลครับ 8,772 ครัวเรือนและปัตตานี 13,236 ครัวเรือนคิดเป็นวงเงินทั้งสิ้น 239,139,000 บาทผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนทางปภ.ครับเน้นย้ำให้ประชาชนเนี่ย ที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ให้ติดต่อธนาคารใดก็ได้นะครับเพื่อดำเนินการโดยเร็วเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความล่าช้าในการรับเงินเยียวยาครั้งนี้และก็เพื่อให้การช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยดำเนินไปได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ